ไม้พองไม้พองคุณ ในหมู่
ลอง
เอามาที่ไอ้โดม
มาที่ยุวกา
มันตรง จับผมเลย
จับเลยเตรียมจับ
ชาติไทย
เป็น
เรียบอาวุธ เตรียมตัวสวดมนต์ถอดหมวก เดี๋ยว นักเรียนวันนี้เรามา เข้าค่ายนะครับลูกเสือจัดกิจกรรมกันนะครับ ขอเรียนเชิญผู้อำนวยการกองฝึกลูกเสือยุวกาชาดครับ
นะคะและกิจกรรมจะประสบความสำเร็จได้นักเรียนต้อง ให้ความร่วมมือนะ2 วันนี้ขอเน้นย้ำเรื่องการเชื่อฟังคำสั่งของผู้กำกับและยุวกาชาดนะคะผู้นำยุวกาชาดอย่างเคร่งครัดนะคะ
ลอดหน้าเสือ นะครับเดี๋ยวเราจะลอดหน้าเสือ ไม่ดังไม่ดัง
หมูตั้งไว้ที่กลางกองนะเดี๋ยวรวมพองก่อน ระวังโดนเท้าลูก
เพื่อนรักขอเชิญร่วมจิต เรารักกันเป็นมิตรรักสนิทเหมือนพี่น้องกัน ยินดีที่รู้จักเพื่อนรักขอร่วมใจมัน ขอให้ผูกสัมพันธ์เพื่อนรักขอเชิญร่วมจิต เรารักกันเป็นมิตรรักสนิทเหมือนพี่น้องกันยินดีที่รู้จักเพื่อนรักขอร่วมใจมัน ขอให้ผูกสัมพันธ์ร่วมรักกันให้นานเถิด ยิ้ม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 มาในตาหวานชื่น ชีวิตยั่งยืนให้ชื่นอุราอย่าเหนื่อยล้อสดชื่นอุรา ออกลูกมาเป็นตัวเมีย มาไม่นานออกลูกออกหลานก็เป็นตัวเมีย แล้วก็เปิด ลืมไปเดินได้ก็เชิญ คนไร้เงินตอนยังซักน้องบอกว่าเธอ กอดจับ
วันนี้ที่ลืมพี่
ว่ายไปตามลำคลอง โอ้แม่แก้มน้องยิ้ม
30 น้องเตียงสวย
30 เออมานี่เครื่องติดแล้ว
เครื่องถึงแล้วเครื่องดีดแล้ว
มา เมื่อถึงการเกยท่า
ใช้กระดึ๊บอย่างนี้นะ ใช้กระดึ๊บ ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า บล็อกเกิลบล็อกเกิล
พี่จะลาก่อนนะน้องจ๋าคนนี้ก่อนแล้วน้องจ๋า น้องจ๋าจงได้ปานี ขอหอมสักทีในคนดีก่อนพี่จะจากไกล พี่จากน้องไป น้อง ถ้าหากน้องเยาใส่เล่าพี่จะเอาไว้ขอ เฮ ฮาฮา แต่
เฮ้ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานน้ำไม่ทันได้ตัวตั้งตัว
เย็นเย็นเป่าเสียพาเจ้าไปเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นในกลางนา
แสน
แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็ได้เล่มยา
โอ้ย
ด้านนาเรื่องจากน้องจ้าง
เรียกน้องจ้างเวลาฝนทำ นก น้องในยามนอนของคืนก่อนก็เมื่อตอนจะคำลมทุ่งพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ล
กระโดดแต่ มีของรัฐมนตรี มากมายขอพรกันไม่ขาดสายหลวงพ่อบอกไอ้นายรุ่นกูให้ พระคีลาวุธพระมงกุฎเกล้า ดาวประชาก่อกำเนิดลูกเสือมาข้าเลื่อมใส มาเถิด
ทำอะไรกันมาเนี่ย
ทยาวุธ
เราก็ทำเลยครับ
ไปตรงนี้ก็นั่งหลังน้องนู้นก็ได้ลูกตรงนู้นก็ได้
เอามือลงก้าวมา
ยังไม่ได้เดินเราน้ำดาวไหลแล้วอ่ะ
ลูกเสือยกกระชาก
มือทำดีๆ3 นิ้วทำยังไง3 นิ้วทำยังไง
โดนตรงไหนแล้ว
ฮะ
ร่มมัดใส่แขนนี่เลย ได้แล้ว ดูแนวกระเบื้องดิ ก้าวมา ลูกเสือยกกระชาก
เสือยุวกาชาด
กลุ่ม
กลุ่ม2
พร้อมที่รับคำสั่งแล้วครับ
พร้อมที่จะได้รับคำสั่งแล้วครับ
เอามือลง เอามือขึ้นมา เอามือลง
เอามือลง
ฟัง เวลาเดินเมื่อกี้นะบอกแล้วนะเดินด้วยความเงียบเบาที่สุดแล้วไม่ต้องวิ่ง ไอ้กลุ่มเมื่อกี้วิ่ง เดินตามถนนนี้ออกไปเลยนะไปทางหน้าแคมป์ มันจะมีท่านพี่กับน้องหญิงที่เป็นพวกของเราอยู่เข้าไปรายงาน ไปขอเส้นทางเดินต่อไปนะ
เคยได้ยินเพลงนั่นไหม เมื่อกี้ก่อนที่จะหนีไม่ได้ร้องเลย
โอ้ยมันแม่นมันห่าวก็เดี๋ยวนี้แม่ มวนบ่แม่มวนบ่ อันมวน คนงามจากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่นที่หาเนื้อเย็นแต่ไม่เห็นหน้าแฟนจาก อารมณ์แก้วใจจะข้ามลำโขงไปหาซ้ำไว้ที่เวียงจันทน์ กราบวิงวอนพระธาตุหลวงให้รุนช่วยให้ได้พบคนสวยเหมือนดังที่ไฟฝันตามหานวลน้องทั่วนครเวียงจันทน์เวียนเอาแต่ไหนจึงฟ้ เพลงร้องลอยกองกับสายลมไปได้ข่าวแล้วเมื่อทำไว้ให้รีบกลับไปที่สารคาม
ห้ามขำนะมองหน้าเขาไว้นู่น แสดง ไม่ใช่ตัวตลกนะ
อย่าบอกไกลๆเด้อย่ำคอยหมุนน่ะ
อ่ะ ตอนนี้ท่านพี่กับน้องหญิงหาหมอแคน นะครับ หาหมอแคน หมอแคนต้องเป็นอะไรส่วนมาก ผู้ชาย ใช่ไหมนะครับอ่ะลักษณะของแคนแคนตัวนี้คืออะไรโลกเนี่ยของมันเนี่ย รู้จักไหม รู้จักป่ะ เรียกว่าเต้าแคน เต้าแคน แคน
ลำโพงพี่นางร้องร้องไห้
อ้าวซ้าย
จนทั่วแดนไทยน้องจะไปไม่ได้
เร็ว
ตั้งจะข้ามลำโพงอารมณ์แก้วใจจะข้ามลำโพงไปหาซ้ำไปที่เคียงกัน
เฮ้ย
กรา
ทุกคนทำเร็ว
ไม่รู้ว่าเจ้าไปไหน
เฮ้ยเฮ้ย
ตาหูน้องและต้องขับสายลมไปได้ข่าวแล้วเมื่อซ้ำไว้ให้รีบกลับไปที่สารคาม
เฮ้ย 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 เฮ้ย
นี่แม่แล้ววันออกเขาต้มมาให้พนะว่าโอ้ยขอบคุณเจ้าแม่เด้อเจ้าแม่ไปน้ำปั๊มเจทินน้องไทยเจ้ามาไกลถึงหนองลืมลาอาวันกับกระหมอลำบอกเรือมือวัดบ้านพันก่ออยู่บ่เท่าเรือหนึ่งนั่นแล้วที่ไปบ่แม่ไปบ่ผ้าแก่เห็นลำทำกองบ่มาเอาทั้งผ้าเรือหนึ่งนั่นละกระหมอลำปั๊มลำปั๊มดอนไก่ผ่านโมไปกองอยู่เรือแม่นพองยิ้มพองยิ้มบังกลางลำโพง
มึงไปมองเขาหันหน้ามาพี่ก่อน จัดแถว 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 แถวตรง แถวตรง ภรรยาอาวุธ
อาลานี่เด้อคุณพ่อหมอลำ
ลูกเสือและยุวกาชาดกลุ่ม
มาอีกของมัก
3พร้อมที่จะรับการฝึกแล้วครับ
อีกของชื่นชมยินดีมีมนต์ขังอยู่ในตาหนอ
เอามือลง
มองดูไอ้สายแต่จะมองผ่านมองผ่านเด้อนั่งเด้อนั่ง
มาเลย
แกนเพื่อจะเดินถูกใจ
เอ้ย เอ้ย
ไปลำตำดอนกันเพียงเนื้อโอ้ตะลึงมาเข่าแม่ข้าแม่กับมาแม่ยินดีให้เที่ยวดีมาเป็นเทพีไปของดีแล้วมาของนั่งสินไปของสินได้ก็เล่นไปพร้อมแม่ไปพร้อมทาง
เอ้ย
เอวไม่มาเลยยุวะ
สาร โอ้ตะลึงมาพี่ไปลำใส่แล้วก็ลืมแม่ข้าแม่ข้าก็เป็นบาบ่ลืม
เอวหน่อยเอวหน่อย
บ่ลืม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 กับผมบ่ลืมแม่ค้าแม่ขายโอกาสมาเร็วมากไปโอกาสมาเร็วมาก
แถวเดียวแถวเดียว คือว่าเดินตามลูกเสือ
โอ้ยขอบคุณครับ เจ้าภาพ
มาแล
เจ้าภาพ้ที่หมอแย่ง
ว อันนี้
มาหลายคนมาละแม่แม่นเบิดบอกพี่น้องบ้านหางเตแม่นโอ้ยขอบคุณครับ
ต้องทำตามคำสั่ง นักแสดง พวกคุณห้ามขำเขานะ
ผมก็แนมแล้วแนมอีกสนอกแม่นบ่แม่นบ่สนอก
เขาไม่ใช่ตัวตลกนะ ทราบ ถ้าใครไม่ทำจะให้นอนดู
ว่ามาไล่งานตกก็สิบ่ได้ทักทายกันเนาะแม่เนาะ
ทราบ แถว
ชีวิต
อ่ะ ตอนนี้ภารกิจคือ หาหมอแคน นะครับ หมอแคนส่วนมากจะต้องเป็นผู้ชาย นะครับหมอแคนผู้หญิงไม่เอา นะครับลักษณะของแคนตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า
แคนหก
แคนหก นะครับไม่ต้องเช็ด ประกบลงไป ทุกคนพร้อมกัน ผู้หญิงไม่ต้องเป่าแคนแล้วตอนนี้ได้แล้วผู้หญิง แดนตามกระจาย ส่วนผู้ชายแดนตามกระจายพร้อม
ระยำหัวใจระยำคิดไปมัวมัว
เฮ้ย เฮ้ย
มีลูกมีผัวหรือยังคนนั้นอยากขอทำปั้นหัวใจเองขอทำปั้นหัวใจดีหัวใจ
เฮ้ย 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 เร็วเร็วเร็ว
ดี
เฮ้ยเฮ้ย
ยังรักกันไม่กี่วันตอนนี้
เอวมา เร็ว
ผิดหวังทั้งปีเจ้าไปดีเลยอาย
แรงแรง เฮ้ยเฮ้ย
มีเหตุอันใดสาวเขาจึงแน่นาย
เฮ้ย
มีรักที่ไรสาวก็ไปจากอายไม่รู้ที่ไรเอาก็ไปจากเราโตกระเบ้าเต้นบ้าเขาเป็ดฟันตาพวกเขาเลยขอสู่โตตกลงเป็ดอีกแล้ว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 แล้วนี่มันบ่ดีนั่นนั่นนะลงเมืองนี่นะนั่นนั่นนะลงเมืองนี่นะผู้นะเราเพียงมาผมเลยผู้นะเราเพียงมาผมเลย
ห้า
ไม่ฟังเลย และยุวกาชาดกลุ่มที่ 4พร้อมจะได้รับคำสั่งแล้วครับ เอามือลง
กลุ่มนี้เดินมาด้วยความปลอดภัยใช่ไหมสามัคคีกันเดี๋ยวเราจะต้องไปเจอแหล่งน้ำข้างหน้า นักเรียนก็อย่าเล่น อย่าผลักกันช่วยเหลือกัน สามัคคีคือ
ขอขอบคุณครับ ขวาหัน
ข้าพเจ้าไป
ตามข้าพเจ้ามา
ไปดิไปด้วยกันนั่นแหละ คนป่าคนป่าอาโต้
จับไปนิดลูกน้องลูกน้องจะตกแล้วลูก
ทั้งหมดจัดแถว เอามือลง วริยาวุฒิ ลูกเสือและยุวกาชาดกลุ่มที่ 4
หิวน้ำใช่ไหม มาดื่มนม
มาที่จริงๆอ้าว
แจกฟรีแจกฟรีเร็วๆ ฐานนี้ใจดี
ตัดแล้วมารับหลอด
ไปเลยครับ
เบิ้ลได้ลูกเบิ้ลได้ ไปตั้งแถวเลย
ชื่นใจ
กินนมไม่ได้ไปนั่งยืนรอ เบิ้ลได้ลูกเบิ้ลได้
อุ้ย ไอ้ด้า
หนูป่ะ หนู
นี่ไปกินอะไรมาเนี่ย กินน้ำแดงไหม
โต้ใครแกล้งมา
เมื่อกี้ไปลากกระสือมา ป่าไปสู้กับสัตว์ร้ายมา
ไปเลย
ลูกเสือและยุวกาชาดกลุ่มที่ 4พร้อมจะได้รับคำสั่งแล้วครับ
เอ้ยไม่ได้ยังไม่ต้องเองไม่ต้องถาม เดี๋ยวกูชี้เอง
ความวิทย์
ไป ไปถามเร็วลุก
ความวิทย์ฝากไปเลยนะ ห้ามมาออกนะ ฝากไปเลย ครูอะไรถามบอกครูไป
เอาเขาให้คำสั่งมาว่าไง
เออนะ
ไปถามเข้าไปถาม
เอาถามลูกดิ สองคนก็เป็นเพื่อนสักคนไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเอาไปเดี๋ยว
เดี๋ยวกูเลือกเอง
ไปถามทาง ถามลุงคนนี้
เดี๋ยวกูเลือกเอง ไปถาม ลุก
ลุก
ไหนพรวิทย์
ไปถามให้รู้เรื่องไป
ไหนพรวิทย์อ่ะ
ถามยัง ถามลุงยัง
ลุก ไปช่วยกัน
ถาม
ไปถามเข้าไปใกล้ๆ
เข้าไปใกล้
เข้าไปใกล้ๆถามพูดว่า
ต้องขวามือครับ
หันหน้าไปหา
เข้าใจยังถามอะไรให้ลุงอธิบายเข้าใจ
อุ้ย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 
ถามไม่เข้าใจแล้วไปไหนต่อ
ตกใจเนี่ย
ไม่
เนี่ยนก ใช่ไหม เอาทุกคนดูที่ใช่ไข่ปลาไหม เอาทุกคนช่วยกันดูที่ช่วยกันวิเคราะห์ที่ใช่ไข่ปลาไหม ใช่เปล่า
ไข่เป็ด
เนี่ยเขากั้นอยู่คนเดียวเขาก็ร้องให้ช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อนบอกว่าไงนะไม่มีใครช่วยเลยนี่แหละ ความสามัคคีในหมู่คณะ
ไม่เอาแล้วนะ
คุณครูคะลิปสติกมันละลายทีนี้ เหงื่อเต็มหน้าเลยค่ะ ใครบอกเอง
ต้องไปนี่ต่อไหมครับ
นี่
ทางนั้นมันกลับทางเดิม ก็ไปทางนู้นไม่ตรงนั้นกลับทาง
เขารออยู่นู่นโอ้ย
ไง ไปทางนู้นอีกแล้ว
เข้าใจไว้ตีอ่ะมันโอ้ยเย็นเย็นเย็น
ใช่ไหม
ใช่
หมดจัดแถว
จับอย่างนี้แล้วเดินเนี่ยนี่มาอย่างนี้นะเนี่ยไปเนี่ยจะได้ล่วง
จะได้ล่วง
ทีละสองคนไง
ไป
ครับ
ไป
อ่ะต่อไปมา
ตกไหม
ดีล้ารอก่อน
เฮ้ยกบ รออยู่ครับ เย่กบที่ผมเรียนวิชานินจา
เดี๋ยวให้เดินลงข้างล่าง
ผมไปได้ยังครับ ปึ๊บปึ๊บซิกแซกซิกแซก อุ้ยอ้าว
ต่อหลังเลยต่อหลังได้หมู่ดิ เดินปกติครับไม่ต้องเกรง จับนี่ เนี่ยจับนี่ จับไม้ไผ่เนี่ยเลย นี่ เป็นทางน้ำมูก อ่ะ โอ้ยกระบอกน้ำเนี่ยมากับเชือกแขวนเอวไปได้ไหมเนี่ย เลยอยู่วะเดินตามมา
คุณ
ฮะ ได้ไหม
ผิดแล้วอ่ะไม่ใช่อ่ะ
เนี่ย
นี่เอาใหม่
อย่างนี้นะครับปลายเชือกมาอยู่ในมือแล้วใช่ไหมลูกเนี่ยมือขวาเนี่ยเอาพันตรงข้างหลังเนี่ยพันข้างหลังแล้วจับไว้ เนี่ยพัน
ต่อขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุดเสา
3 หรือ 4 3 หรือ 4 ช่วง
ตรงที่จับไปอยู่ที่ตีนเพื่อนปลายไม้
ใช่ 4:30นะได้4:30
ที่คุณจะเดินไปได้อะ ลูกเสืออ่านที่กี่ก้าวครับ
27
เราลองดูด้วยกะระยะด้วยสายตาตัวเองว่ามันต้องเดินประมาณไหน เอาให้ตรงให้ดีนะ เป็นลม เราจะไปผายปอดเลยดีไหม เพื่อนเหม็นปากเราอีก แล้วก็แบกมาหาครูแล้วก็เรียกครู เดินที่ทำท่าเดินไปเดินมาดิไหวไหม ถ้าไม่ไหวแสดงว่าผิดท่า ได้
ไปไปไป
จับ3คนเลย
โอเควาง
กล้องจัดแถว 1 2หัวหน้ายุวะให้ตรงกับหัวหน้าลูกเสือสิครับ ดันไป ฐานนี้มีประโยชน์ไหม
มีประโยชน์ครับ
ฐานอะไรอ่ะ
ระเบียบแถว
ระเบียบแถวครับ
แถว
ปฐมพยาบาล
มดแดงกัด ลุกทำไม
ว่าเร็วๆว่าได้เยอะกว่าแล้ว อีก3
ไก่หนึ่งตัว
อ่ะเดินมาสองตายายควงกันดิควงกันดิเอา
ควงกันดิ
แกไม่ควงกันไงนะควงกัน
เดินแยกกันมาเลย
รักกันดิลูกรักกัน
รักกัน
เอาใหม่เอาใหม่ มีตายายอาศัยอยู่กับแม่ไก่ลูก แม่ไก่หันหน้ามาทางครูนะเดินกลับไปตรงลูกไก่แล้วหันหน้ามาคุยกันว่า พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้จะทำอะไรถวายพระกันดีละตา ตาบอกว่าไง
ผู้หญิงไม่ต้องยกขา ผู้ชายยก
ข้อหามาช้า
โอ้โห ครูผมอายเนี่ย
อายอะไร
หน้าผมอะโอ้ อร่อยดินเลยอะ
คุยเหยียบหัวหนูนะ
ลูกสบายเกี้ยว